ไหนเธอ บ้านไมเคิลเขาทำกันยังไง
ไม่ต้องไปบ้านก็ได้ในรถเนี่ยแหละ
ไหนอะทำยังไง
ของนี้มันต้องมีจ่ายตังค์
โอ้นาคจ้าสีกาขอสั่ง ผิดเองผิดเพลงขอโทษ
ก็นึกว่าเขาจะร้องเพลงนี้จริง
คลิปนี้นะมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อะไร ไหนไหนมึงพูดดิคลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงเนื้อหา
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 คนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุ 18 น้ำได้รับ
อย่าลืมกดติดตามหลีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลีมองกับน้องก้าวตัวด้วยนะฮะ
ขอเพลงได้ไหม
ขอเพลงอะไรครับ
เอาเพลงนั้นน่ะถ้าเธอรักฉันจริงอ่ะ
ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไม่เลย อย่าอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร แล้วก็ร้องไงต่อนะ
ทุกทีอ่ะเปิดเนื้อก่อน
เปิดเนื้อก่อน
ทุกทีที่
เปิดเนื้อก่อน
พยายามมองแต่เธอแต่สุดท้ายมันก็
ไม่ครับสุดหล่อ
เป็นเขา
ใครครับ
อุ้ยหลีมอร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย
ร้องเพลงเพราะอะไรนี่กูท่องเนี่ยมึงแข่งกี่โมง
แข่ง2 ทุ่มครับ2 ทุ่มถึง4 ทุ่ม
เออเดี๋ยวแวะไปหาติดจริงๆเป็นช่างไว้ก็ดีเนาะเพราะว่าเราขี้เกียจฟาร์ม
แต่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยมีความคุ้นเคยกันอยู่
ฮะ
มันแฝงอะไรบางอย่าง
เป็นอะไรอ่ะ หัวเราะอะไรวะ แล้วเพื่อนเขาอยู่ไหนวะเนี่ยไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรเลย
เอ้า
รู้แค่ว่าเพื่อนอยู่ตรงเนี้ย
เพื่อนชื่ออะไร
ชื่อทอย
อ๋อไม่รู้จัก เขาแข่งกันอยู่
เพื่อนเขาจะแข่งกันกี่โมง
ดึงหน่อย
3 ทุ่ม
ดึงไหนวะอยู่ไหนเนี่ย
3 ทุ่มครับ
แล้วกูมาทำไม2 ทุ่มเนี่ย ช่างทำไมเขาบอกว่า3 ทุ่มแล้วอ่ะ
อ้าวเหรอ
ไหนมึงร้องเพลง
เราพาเราไปสักก่อนได้ไหมแล้วเราค่อยกลับมาได้ปะ
ไปดิ
แต่เขาไม่มีตังค์อะช่าง ขอตังค์หน่อยได้ปะ
แต่เลยเท่าไรก็จะให้
เยเคใส่เปวะ
แต่มีอยู่500
เอาเฮ้ ทุบรถเขาเฉย มันตรงไหนอะช่าง อุ้ยมันแรงมากเลยอะเบรกแทบไม่อยู่
นี่ด้านขวาด้านขวา
เอาเฮ้ ชน
นู่น
อ๋อ
ฝั่งนู้นเปล่านี่ ใช่
เรียบร้อยช่าง
ไม่ อยู่เมืองต่อยนี่เมืองไหนอะ
อยู่ซาเวต
ซาเวตเคยไปอยู่นะซาเวตอะไปแล้วมีคนพาไปบ้านไมเคิลด้วย
ได้ฟังซาวไหม
ใช่ ฟังฟรีอะยืนอยู่หน้าประตูอะ
ทำไมไม่ซื้ออะไปไหมเดี๋ยวเจเลี้ยง
อยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยบ้างเหรอ
ทำได้ทุกอย่างเลย ไป
โอ้ยมันทำไม่ได้ทุกอย่างหรอก
ไปไหมเดี๋ยวเขาทำให้ดู
ใช่หรอ ทำอย่างนี้เลยได้ไหม
มีตังค์หรือเปล่า
มีที่นี่มีเยอะเลย
บนรถก็ได้นะบนรถก็ได้นะ
เดี๋ยวแวะธนาคารก่อนนะ
พอดีว่าชอบแกล้งอะคนขับรถอยู่ก็แบบไปแกล้งเขาอะไรเงี้ยชอบมากเลย
ใช่หรอ
ใช่
เดี๋ยวอะไรเราแวะกินข้าวก่อน ไป
อ๋อ กินข้าวต้องมากินที่นี่เหรอขับรถไปกินไปอย่างงี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไปไหนอะอะไรพี่
เฮ้ยไม่เคยมาที่นี่เลย
นี่ใครอ่ะ
ช่างชื่ออะไร
แต่กอครับ
พี่สามไม่เสร็จ
ไม่มีหรอกเขาเพิ่งมาเอง
เห็นไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวและหัวใจ
คุณชื่อ
หลีหม้อ ลัมโบนี่สวยว่ะสวยจัดเลย
ไหนเธอ บ้านไมเคิลเขาทำกันยังไง
ไม่ต้องไปบ้านก็ได้ในรถเนี่ยแหละ
ไหนทำยังไงขอหนึ่ง service
ของงี้มันต้องมีจ่ายตังค์ต้องมีเสียตังค์
เอาเท่าไหร่
ที่นี่เงินเท่าไหร่ถึงเยอะอะ
ที่นี่เหรอก็บอกไม่ได้อะ
เออเท่าไหร่อะที่ตัวเองคิดว่าแบบมันน่าจะคุ้มกับราคาเนี้ย คือไม่เคยฟาร์มไม่รู้ว่าค่าเงินที่นี่มันเท่าไหร่อะ
ถ้าอย่างเช่นอาหารก็เซตละ600
เซตละ600หรอ
น้ำก็400
น้ำก็400หรอ20,000
โอ้โห20,000เลยเหรอ
ทำไมมันเยอะไปเหรอ
20,000นี่ฟาร์มเหนื่อยมากเลยนะ
ฟาร์มรอบเมืองได้เท่าไหร่
โหรอบหนึ่งน่าจะได้แค่แบบ 2-3 พันแล้วมั้ง
15,000 ไป 15,000ไหวไหม
ไม่เอาอะไม่มีตังค์แล้ว
โอ้อะไรวะ
1,000 กิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาว รูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรัก
แค่วงไทยอยู่กับฉันได้ไหม แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวัน ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิต โหยหาความรักไม่เคยพอ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึกเอง
ปล่อยเธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ เข้าใจทุกอย่างที่เธอบอกนะเข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย เข้าใจ เสมอ
กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำเรานี้ไป ฟ้าเธอไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงรำไร
Everything is be okay.
จากกัน แสนเธอบอกกันบนว่าห่มผ้าให้หน้าหนาวเวลาที่อากาศหนาว กี่วันแล้วหนอ เวลา คิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ
ความฝันเราจมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
โอ้นาคจ้าสีกาขอสั่ง ผิดเองผิดเพลงขอโทษ
ก็นึกว่าเขาจะร้องเพลงนี้จริง
น้องนอนไม่ดับ หัวใจมันกระซับกระซ่ายน้องนอนไม่ไหว
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกใจไม่ค่อยดี แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ มีรอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป
You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่รายรอบเธอ
กันห้ามใจมากอย่างไร มันกลับยิ่งผูกพัน เหมือนหัวใจเธอและฉัน อยู่ตรงกันข้ามแต่เข้าใจ แต่ ก็ไม่ อาจจะ